สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ก็มาดูครับบ่อดินพญเหลานะฮะ นี่ขุดหอดกระเทหน้าของขายพี่น้องเอ้ย นี่ แกขุดกันเทนาขายเลยนะทุกคน มือก้อนนั่นนะครับนี่มือผมมาเล่นน้ำนี่ขุดอยู่นี่นะครับ มือนี่ขุดกันเทนาขายนะครับ อันนี้ก็มันเพิ่นเองนะครับมันปลาเรา ไปเดี๋ยวเราจะเดินไปดูไอ้ บ่อดินข้างในกันหน่อย เห็นบอกว่า ขุดลงไปลึกแล้ว ทรายยังงามอยู่สัน แมงกระแทกมันนี่ก็เบิดแล้วตัวนี้เคยเหลือ <coughs> ขับคันแดงหนึ่งวันนะครับแล้วกลับไปเกี่ยวเขาสองมือนะครับ กลับมาเมื่อนี้ได้ยินข่าวว่า ตัดขายเบิดแล้วว่าท่าน <laughs> ตัดขายกระบะแล้วแยกอะไรแล้วเหลือแต่หัวกะทิก็เลยยกถังน้ำขึ้นว่าซาน เดี๋ยวเรามาดูบ่อกันหน่อยเพื่อเราว่าขุดสระไว้ถาตึกแหเหรียญมา คนมักแหเนาะพี่น้อง ขุดไว้ถา เอาปลาไว้เอาปลากินย่ำแรงนั่นทรายยางงามเลยครับ ไหนดูสระพี่เรา โอ้โห อุ้ย ตักขึ้นมาน้ำขึ้นมานำเลยครับเนี่ย ต้องใช้เครื่องสูบออก อู้เปิดบ่อทรายได้เลยนี่พี่เรานี่ นี่ ทรายแดงๆเลย ทรายแบบนี้นี่ ถ้าล้างนี่มันจะเป็นทรายก่อสร้างได้ไหมทุกคน เนี่ยมูเจ้าเบิง ข้างล่างนี่แทบสิบ่มีดินเหนียวเลยนะครับนี่เห็นไหม แดงมาเลย พูดนะมีแต่ทรายเลยครับทุกคน ขอบขอบนะมีแต่ทรายเลยเบิ่งมันพังลงครับนี่ มันจะเป็นทรายประมาณนี้ครับนี่ โอ้ขนาดจุนสียังมีน้ำบ่ขนาดตักขึ้นมากล่องเลย ทรายประมาณนี้เนี่ยผมว่ามัน มันเอาเครื่องมาสมมติว่ามีเครื่องล้างเหมือนบ่อทรายนี่ ผมว่ามันเป็น ทรายก่อสร้างได้เลยนะนี่ มันบอกจะว่า นี่ครับ มันสามารถเป็นทรายไปไว้ก่อสร้างได้เลยนะถ้ามีเครื่องล้างน่ะเนี่ย เห็นไหมนี่สิ นี่ครับ เปิดบ่อทรายได้เลยพี่เรา นี่ มันสามารถเป็นทรายก่อสร้างได้เลยครับทุกคน โอ้มันขูดที่ทางขึ้น เบิ่งอ่ะแดงจึ้งครึ่งอ่ะมีแต่ทรายอ่ะ เนี่ยลึกไม่เราขุดลึกประมาณสองเมตรครับนี่ ก็ยังมีทรายอยู่ครับนี่ก็ยังเป็นทรายแดงๆอยู่ แม่งคือห่อนนะวะ ห่อนจังจังสังเลยพี่น้อง ช่วงนี้วันนี้ก็ ช่วงบ่ายๆก็ว่างเว้นจากภารกิจเกี่ยวข้าวครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู พี่เราเพื่อนว่าเพื่อนสิ เอาแมคโครมาดึงต้นไม้ต้นนี้แหละ แล้วจะตึกแหว่าซั่น <laughs> เฮ็ดดี เขาเอาแล้วพี่เรา <laughs> เขาน่าจะเอาไปแล้วนะนี่ เอาอะไรมาดึงวะ นี่ โอ้เอาไปแล้ว ตอนแรกเพื่อนว่าเพื่อนสิ เพื่อนจะไม่โคมายกต้นไม้ขึ้น ขุนห้อยเข้าจมขึ้นเออทีมงานก็มาเอาว่าจัก น่าจะเป็นทีมงานอยู่ในบ้านมาเอา หัวหน้าเพิ่นก็ติดหวยนะครับ เมื่อก่อนน่ะ พ่อเราว่า ดูเบ็ดเบ็ดชะโดครับเขาใส่ไว้เขาบกู เมื่อก่อนเขาบอกว่า หัวนาพ่อเรานี่เป็น เป็นซี่เก่านะครับ น้ำมันลัดไปตรงนี้แหละ มันขาดนะครับ น้ำมันแห้งเลยพี่น้องหอดย่ำน้ำมาหอดย่ำน้ำปุ๊บน้ำมันแห้ง แต่กี่คู่น้ำน้ำมันสิขาดไปนี่เลยครับนี่ แล้วบานที่นี่มันเสาะลึก ก็น่าจะเป็น เขาเอ่ยอย่าง เขามาลอกคลองใหม่นะครับเฮ็ดหวยใหม่เขาเจ้าก็เลยปั่นคู่ไปนี่ ปั่นคู่มันก็เลยโค้งไปสิตะกี้เพิ่นว่า มันลัดไปนี่แล้วซั่นเพิ่นว่ามันเป็นหวยเก่า สมพ่อจะมันดินทรายหลายดอกเนาะ ทางนั้นพื้นเป็นเหนียวน้อยๆครับ แต่ว่ามาทางนี้นี่แดงมาเลย มีแต่ทรายเลยอ่ะ เปิดบ่อทรายได้เลยนะนี่ <laughs> อู้แต่ว่าถ้าดูดทรายพวกนี้นะครับลุบเป็นลุบเลยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้คุณนะดินมันพังมันว่าคุณ เธอสิหอดย่ำนั่นน่ะผมว่ามันก็จะเป็นเองกระทะเลยเลยนี่ เฮ้ยมือนั้นมันสูบก็ไม่เห็นเราสูบจับป่าอยู่มัน ขุดนี่น้ำซึมตลอด ดูจากด้านข้างได้ครับ นี่พื้นนี่ก็ทรายนะครับนี่ แค่ว่าถ้าเอาไว้ถ้าเอาน้ำแล้วก็พอได้สูบใส่หน้าแน่สูบใส่มันแน่ แล้วก็ไว้จะตึกเงี้ยแหละประเด็นสำคัญ นี่ครับ พอปั้นคูตรงนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะขาดตรงนี้คือเก่าครับพี่น้อง นี่เห็นไหมมันกิ่วแล้ว นี่พี่น้องเบิ่ง มันกิ่วแล้วเนี่ยพอมันกิ่วแล้วปุ๊บมันก็รอที่จะขาดปุ๊ดลงไปตรงนี้นะ นี่อ่ะ จังหวะน้ำมันโค้งครับนี่ โค้งมาปุ๊บมันก็ถังตรงนี้แบบโซ่สแน็คแจ็คไปเลยนะคุณนะ จังสัง ต่อไปมันก็จะขาดรัดมานี่แหละ ปึ๊ด ขาดรัดไปนี่เลย อู้เรื่องปลาหน่อยยังโดดดองแดงดองแดงครับ มาสู่กับพี่เราเหมือนนั้นพี่เราว่าปลาหน่อยไม่ต้องเอาว่าซั่น ฮอ คำอากาศนี่ช่วงตกช่วงบ่ายมาแล้วยังร้อนอยู่เลยทุกคน ร้อนไม่หาย ไป ย่างไปไม่โคไปได้เลยพี่น้องย่างไปได้อยู่มันไงแห้งไงแบบ ฝุ่นตลบอบอวนเลย นะครับพูดนะจะเลี้ยวเบิ่งทางพี่ไปก็หู อู้ทรายไหมพี่น้องทรายแดงๆเลยน่ะ ทรายอย่างงามเลยไหม สุดจัดเลย พ่อใหญ่เรานั่งเลี้ยงควายอยู่พุ่นเนาะ แล้วเหลียวเห็นแล้วก็สิว่า แล้วก็สิแนมมาแล้วก็สิว่าโอ้บักบ้าเด้มันย่างเว้าอิหยังผู้เดียวแล้วก็สิว่าเสียเนาะ ไงอีหลีเด้พี่น้องไงแบบจังบักสังเลย โอ้ยฮ้อน อ่ะโอเคครับผม ก็ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าแล้วกันเนาะคลิปนี้ก็ ลำลาทุกคนไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ